สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Lowrance นะครับ ก็วันนี้ผมจะ มานำเสนอวิธีการเอาค่าความเร็ว ค่าความลึกและเวลามาขึ้นที่หน้าจอให้ดูกันนะครับสำหรับคนที่สนใจและยัง ไม่รู้ว่าวิธีการตั้งค่าเหล่านี้ทำยังไง เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีการกัน สังเกตฝั่งซ้ายมือนะครับของผมจะไม่มีอะไรเลย นะครับก็เดี๋ยวจะเอาความเร็วความลึกแล้วก็เวลาขึ้นให้ดู ก็อย่างแรกเลยเรามาที่ตัว ซาวเดอร์ นะครับ กดตัวปุ่มเปิดปิดหนึ่งครั้ง ปึ๊บ โอเค แล้วเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าจะมีคำว่าแก้ไขภาพนะครับ แก้ไขภาพซ้อนข้อมูล เราเข้าไปจิ้มไปหนึ่งครั้ง ปึ๊บ มันจะขึ้นมาในหน้าจอนี้นะครับ ให้เลือกคำว่าเพิ่มนะครับ เพิ่มนะคำว่าเพิ่มด้านบน ขวามือกดหนึ่งครั้ง เราเลือกได้เลยครับ GPS มีหลายโหมดมาก GPS นำทางเรือโซน่าเที่ยวเวลาเครื่องยนต์ ก็วันนี้เอา GPS ตอนนี้เอา GPS ก่อนนะ กดไปหนึ่งครั้ง เราจะเอาอะไรครับ เราจะเอาความเร็ว เอาความเร็วนะ ความเร็วมันขึ้นมาความสูงความเร็วพิกัดวิถีทางบนน้ำ แล้วก็กดไปที่ความเร็ว ปั๊บหนึ่งครั้ง เพื่อนๆจะเห็นว่าความเร็วมันเด้งขึ้นมาแล้วใช่ไหม มุมซ้ายเห็นนะ เด้งขึ้นมาแล้ว ทีนี้เราก็ อยากได้ตัวเล็กกว่านี้หน่อย รูปแบบครับ ขนาด มาที่ขนาด เราอยากได้ตัวเล็กหน่อย ขนาดนี้ผมว่ากำลังสวย โอเค ได้ตัวเล็กละ เดี๋ยวเรากลับมา ที่โหมดเพิ่มเหมือนเดิม เราจะเอาอะไรอีก เอาอะไรอีก เราต้องการ ความลึกเนาะ ความลึก ใช่ เราขาดความลึก มันมีความเร็ว แล้วก็มีความลึก เข้าไปที่โซน่าครับ ความลึก โอเค จะเห็นเพื่อนๆ จะเห็นความลึกเด้งขึ้นมานะ ปึ๊บ กดความลึก เห็นไหม ความลึกจะเด้งขึ้นมาแล้ว ทางซ้ายมือเหมือนเดิม โอเค เหมือนเดิมครับ กดออก มาที่รูปแบบ ขนาดเหมือนเดิม ผมจะใช้ขนาดเล็กนะครับ ผมจะใช้ขนาดเล็กนะ นี่นะครับ ความพิเศษของตัว Lowrance Elite ที่ผมใช้คือมันทัชสกรีนครับ มันง่ายนี่ เพื่อนๆจะเห็นไหม ผมนี่คือลากได้เลย ลาก ผมเอาความลึกมาอยู่ ต่อจากนี้เลย มันสบายนะ ทัชสกรีน ลากได้เหมือนโทรศัพท์มือถือเลยครับ ความลึกอยู่นี่ โอเค เราได้ความลึกแล้ว เรากดมาที่กลับครับ กลับ ปึ๊บ เหลืออะไรครับเพื่อนๆ เหลือเวลา เพิ่มเหมือนเดิมครับ เวลา นี่เวลา กดเข้าไปที่เวลานะครับ วันที่ UTC วันที่ โอเคครับ เวลาเจอละ เวลาขึ้นมาทางมุมซ้ายเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมครับ ผมจะใช้ที่ตัวเล็ก มาคำว่ารูปแบบ ขนาด เล็กโอเค ผมได้เวลาแล้วผมก็จะเอาเวลาลงมาไว้ที่มุมซ้ายด้านล่าง โอเคครับก็กลับเหมือนเดิม กลับ เสร็จแล้วนะครับเราได้ความเร็วได้ความลึกได้เวลา ก่อนจะทำอะไรเราต้องบันทึกไว้ก่อนนะครับนี่บันทึก อยู่ทางขวามือเหมือนกันครับ บันทึกไว้เพื่อนๆจะเห็นนะครับกด ปึ๊บบันทึกไว้โอเคแค่นี้เราก็จะได้แล้วครับ ความเร็วความลึกแล้วก็เวลา ขอบคุณเพื่อนๆชาว Lowrance มากนะครับที่ติดตามกันขอบคุณมากครับ